วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์วัดฝุ่น PM สองจุดห้า ที่มีชื่อว่า DustBoy รุ่นโมเดล T Plus ที่มีหน้าจอกว้างถึง สามจุดสอง นิ้ว ขนาดเครื่องเล็ก พกพาสะดวก น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กรัม กินไฟน้อยเท่ากับมือถือ ใช้เซ็นเซอร์วัดฝุ่นรุ่น พี เอ็ม เอส เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม รายงานผลเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รายงานผลแบบเรียลไทม์ นอกจากวัดฝุ่น PM สองจุดห้า แล้ว ยังสามารถวัดค่าอื่นๆได้อีกมากมาย และตัว DustBoy ก็มีตัวไอคอนที่เปลี่ยนสีตามอากาศ อากาศดีจะเป็นสีฟ้า อากาศปกติเป็นสีเขียว ต้องเฝ้าระวังเป็นสีเหลือง
ถ้าเริ่มมีผลต่อสุขภาพจะเป็นสีส้ม
และหากมีผลต่อสุขภาพเป็นสีแดง เครื่อง DustBoy สามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้สองแบบ คือ เอ็น บี ไอ โอ ที กับ Wi-Fi เมื่อเชื่อมต่อเสร็จ DustBoy ก็จะส่งข้อมูลไปยังคลาวด์และส่งไปยังเว็บไซต์ต่างๆ โดยท่านสามารถดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ม ยู ซี ซี ดี ซี ดอท โอ อาร์ จี
หรือ พี เอ็ม ทู อันเดอร์สกอร์ ไฟว์ ดอท เอ็น อาร์ ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ถ้าในคอมไม่สะดวก เราก็มีแอป เอ คิว ไอ ซี หรือดูการแจ้งเตือนการเฝ้าระวังผ่านทาง acairCMU ก็ได้ ในการติดตั้ง DustBoy นั้นอาจจะมีความยุ่งยาก เราจึงมีเอกสารให้ดาวน์โหลด มีวิดีโอสอนการติดตั้ง และยังมีทีมช่างที่พร้อมให้คำแนะนำอยู่ตลอด แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็สามารถส่งกลับมาที่มช ทางเราจะรีบแก้ไขและส่งกลับคืนให้โดยเร็ว แต่ถึงอย่างไร DustBoy ก็เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยวัดฝุ่น ยังไงเราก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพื่ออากาศที่ดีของเราทุกคน